Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริด มาดูผลการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับชนะลิเวอร์พูลไปห้านะครับล่าสุดเรอัลมาดริดนะครับชนะลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับชนะห้าเกมติดเลยนะครับล่าสุดก็ชนะแบดมานะครับสามประตูต่อสองนะครับเรอัลมาดริดนะครับชนะสามแพ้สองล่าสุดไปชนะของทางด้านเลกาเนตมานะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับมาดูแผนการเล่นกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเรอัลมาดริดนะครับจะเล่นเป็น สี่ สี่ สอง นะครับผลการคาดการณ์นะครับ การเจอกันหนนี้นะครับอาจเป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับที่ได้ชำระแค้นก็ว่าได้นะครับแม้สถิติพบกันนะครับที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเป็นรองของเรอัลมาดริดไปโดยประมาณเลยนะครับโดยตลอดการแพ้เจ็ดนัดครับจากแปดเกมหลังนะครับ แต่ด้วยสภาพความพร้อมของเรอัลมาดริดที่มีตัวเจ็บอยู่เยอะนะครับในช่วงนี้แถมแข้งส่วนใหญ่มักเป็นกองกำลังหลักนะครับน่าจะส่งผลต่อคุณภาพอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับอีกทั้งลิเวอร์พูลกองกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับพอสมควรเลย การรั้งอยู่ในจ่าฝูงอีกด้วยนะครับและในรายการนี้กับการที่ได้เล่นในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถล้างตาของทางด้านเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอนนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับขอฟันธงได้เลยครับ รอรับทรัพย์ได้เลยนะครับลิเวอร์พูลเอาอยู่ราคาเปิดมาต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับผลที่คาดว่านะครับลิเวอร์พูลชิวนิ่มสองประตูต่อหนึ่งนะครับ วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากไว้ให้คิด